สู้ๆขอบคุณขอบคุณมากครับพี่ผู้การ น่ารักค่ะพี่วิรัตดา ขอบคุณมากครับ มีคนจอบเบิงอยู่ครับผู้ใดเนาะ ผู้ใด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 จอบเบิง นั่นพี่ไอมาอ๋อ บอสมา ผู้กันไอ้บอยนี่บ่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับ จอบเบิง จักน้อยเจ๊กับจอบนี่เพื่อแม่นางเบิ้งน้ำกันก็เลยก็ว่าจัก เพิ่นบ่ฮู้จักพี่ผู้กันครับ <laughs> ทำทำฮู้จักแต่ไอ้บอยแล้วเนาะไอ้บอยก็ว่าไอ้บอยเนาะผมบ่รู้จักชื่อ รับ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 อีหยังรับจังไดอะ
เปิดไฟแน่จวง
ฮัลโหล
ป๊าด
เป็นไง
จังไดจังบ่ฮู้จัก
นั่นว่าแล้วเขาสิโทรมานี่ บ้านในหอดนะ
อืมมัน ส้มแถใต้ตาไหม
อันนี้ไอ้ ต้องเขาแล้ว
ตาคือตกจั่งสั่น
อันไหน
โอ้ยฟ้าแฝด กำลังจะไปกาฬสินธุ์
งานใดสิมาเลี้ยงเขา
โอ้ย มาวาง แล้วอันเอาเฟซอันอีกเฟซหนึ่งแล้วเขาไปจอบ
นั่นปกว่าอยู่มันบ่คุณเนาะ
หัว หัว คือว่าออกรถบิ๊กไบค์
ว่าสิไปแต่ผมอยู่
เพิ่นเพิ่นซ้อมไปประถมอา
ฮะ บ่ครับ ซ้อมแต่แดนเซอร์ครับ
มันสิอยู่ขนาดใดถามมันก่อน
อยู่คณะใดสรุป
<laughs> มีแต่ถามว่าเพิ่นซ้อมไปแต่ว่าบ่ทันได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นรับบ่
เออถามเพิ่นแหน่เพิ่นรับบ่
พันเจ็ดแล้ว
ใส่เสื้อคือแจ็คสันว่ะ แจ็คสันใส่เสื้อแบบนี้นะ
อันนี้อันนี้ไล่สดน้องได้นี่
เป็นหยัง
นี่มาหวานกันนี่หยัง ตอนนั้นครับ
มันสิบอกว่า มันสิบอกข่อยว่าอย่ามาหาหยอกกันเด้ออันนี้ไลฟ์สดน้องเด้อเรื่องสิ อาเพลส่งดาวเนี่ยหาร้อยดวงนะ
อ่า ขอบคุณมากครับ
พี่รจนา
สู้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 เก้อะไรครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกทุกคนด้วยนะครับ ฝากติดตามเพจอาร์ตอินทรสอนด้วยเด้อพี่น้อง ฝากติดตามพี่แอนน้ำพี่บอยน้ำเด้อค่ะ มื่อนี้ขอตัวลาไปก่อน วันนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับ